Tiger Emperor เปิดให้สุ่มแล้ววันนี้ที่ Diamond Royale และ skin ปืน M4A1 Skeleton damage 2กระสุน1แม่นยำ-1นะฮะ เปิดให้สุ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เปิดขายและ skin จิ้งจอกนักสู้ 199 เพชร คุณผู้ชมสามารถมาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ เฉพาะในเกม Free Fire เท่านั้นนะครับ วิธีไต่แรงโซโล่แบบจริงจังนะฮะ เห็น request กันเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะครับ คนนั้นคนนี้คอมเมนต์ทีว่าสอนวิธีไต่แรงแบบโซโล่หน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในเรื่องวันนี้เลยนะฮะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะครับ ผมแนะนำก่อนนะฮะว่า skill ตัวละครที่แบบเฉพาะคนที่จริงจังจริงๆนะครับ ก็คือ1 เอล็อก2แม็กซิม3ฟอร์ดนะฮะ ส่วน skill ที่ 4 ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มีเอล็อกก็ไม่เป็นไรนะฮะ อย่างน้อยก็มีแม็กซิมแล้วก็ฟอร์ดก็พอนะครับ บางคนก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่จะเอาฟอร์ดมาทำไมนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับว่าทำไมต้องเอาฟอร์ดมานะฮะสมมุติว่าผมจะเข้าวงนะฮะ แต่ว่ามองไปซ้ายทีขวาทีไม่มีที่ให้อยู่นะครับ เพราะว่ามันโล่งเกินไปนะฮะ จะไปบ้าน L ก็มีคน จะไปหอนาฬิกาก็มีคนนะครับ หรือว่าจะไปบนป้อมเนี่ย ก็ยังมีคนอีกนะฮะ ไม่มีที่อยู่เลยครับ ชมภาพในเกมต่อฮะ กระสุนทางบ้าน L ก็มาครับ ทางหอนาฬิกาก็มาอีกนะฮะ แล้วเราจะรอดได้อย่างไรนะครับ เราก็ต้องใช้ skill ของแม็กซิมเพื่อพันยาเร็วนะฮะ พอเราพันยาเสร็จเราก็ต้องวิ่งกลับหลังออกนอกวงนะครับ เนื่องจากว่าไปด้านหน้ายังไงก็ตายนะฮะเพราะเหตุนี้ครับจึงเอา skill ฟอร์ดมาฮะ ถ้ามี skill ของเอล็อกเนี่ยยิ่งดีไปใหญ่เลยนะฮะ หลังจากนั้นแล้วก็พันยานอกวงไปแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ แล้วก็หาจังหวะเดินเกม และหาจุด position ที่ได้เปรียบนะครับ คู่ต่อสู้ที่ยิงเราเนี่ยใครๆก็คิดว่าตายนะครับ จริงๆแล้วไม่ตายนะฮะ เพราะสาเหตุนี้ครับจึงมี skill ตัวละครเอล็อกฟอร์ดแม็กซิมนะฮะ skill ที่ 4 เอาแคลรี่ก็ได้นะครับรวมๆทั้งหมดเนี่ยคือเอาไว้แก้เกมเอาไว้แก้ทางของคู่ต่อสู้นะครับ เพียงแค่เราได้อันดับที่ดีแล้วก็ได้แต้มแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเรากระเป๋าเต็มไม่สามารถหยิบยาได้อีกเนี่ย ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เอากระสุนปืนทิ้งไปครับ แล้วเก็บยาจะดีกว่านะฮะ เผื่อเจอคู่ต่อสู้ดักวงนะครับ มันถึงจะได้แก้เกมได้นะฮะ เหมือนตัวอย่างคลิปเมื่อกี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเดินเกมแบบจริงจังเลยนะฮะ เล่นในวงก็ได้หรือว่าจะเล่นนอกวงก็ได้หมดเลยนะครับ รอบนี้มากับแผนที่แดนชำระบาปนะฮะ ขออธิบายช่วงโดดร่มนิดนึงนะครับ ถ้าหากว่าเราโหลดกลางเมืองหรือว่ากลางแผนที่เนี่ย เราจะมีโอกาสอยู่ในวงที่ 1 ตั้งแต่แรกเลยนะครับ คนที่ชอบลงแถวๆกลางแบบเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ และก็ไม่ต้องเดินเกมไปไหนนะครับ ก็สบายใจได้เลยนะฮะ แต่สิ่งที่ไม่สบายใจก็คือจะมีคู่ต่อสู้บางกลุ่มเนี่ยอาจจะเดินผ่านได้นะครับส่วนผมก็จะเดินเกมแบบเดิมนะครับ ด้านบนมีพื้นที่ 40% นะครับ ส่วนด้านล่างมีพื้นที่ 60% นะครับ ผมก็จะไปฝั่งที่กว้างกว่านะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะโดดนะครับ ผมก็จะเดินเกมแบบตามที่ผมติ๊กเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะไม่แคมป์เลยนะครับ ไปฮะ ผมก็จะไปขึ้นสลิงตามที่ผมติ๊กไว้นะฮะ ต่อไปก็จะฟาร์มตามภาษาคนเล่นทั่วไปเลยนะครับ ฟาร์มให้มากที่สุดเท่าที่จะฟาร์มได้นะครับแล้วก็รอวงที่1ไปด้วยนะฮะ มีเห็ดกินเห็ดนะครับกันไว้เผื่อเล่นนอกวงนะฮะ และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือเก็บยาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าหากว่ากระเป๋าเต็มเนี่ยเราก็ทิ้งกระสุนนะครับแล้วก็เพื่อเก็บยานะครับย้ำเลยว่าเน้นเก็บยาซะส่วนใหญ่นะฮะ วงที่1มาแล้วนะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะเข้าวงก่อนหรือไม่เข้าก่อนก็ได้นะครับก็แล้วแต่เราจะเดินเกมนะครับถ้าหากว่ายาน้อยเนี่ยเข้าก่อนก็ได้นะครับแต่ถ้ายาเยอะเนี่ยเข้าวงที่หลังก็ได้นะครับ เอาละครับผมฟาร์มที่ลงเรื่อยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับต่อไปก็จะวางแผนเข้าวงต่อไปนะครับ ผมได้ยินเสียงเท้าครับ บุคคลนี้เขาเล่นนอกวงครับก็แสดงว่ายาเขาเยอะแล้วก็จริงจังแรงนะครับผมก็จะสังหารเลยนะฮะแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ถ้าเอาจริงๆเนี่ยเราจะสู้หรือไม่สู้ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะรอท้ายวงเอาอันดับก็ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการฟาร์มของคนจริงจังแรงนะครับ เราจะโฟกัสไปที่ยานะฮะถ้าหากว่ากระเป๋าเต็มเนี่ยเราก็ทิ้งกระสุนออกนะครับเพื่อจะเอายานะฮะเหลือกระสุน AR ไว้สัก60นัด90นัดก็พอเลยครับแล้วก็กระสุนปืนชัดไว้สัก1กล่องก็พอเลยครับยังไงก็ตามครับคนที่จริงจังแรงเนี่ยโฟกัสไปที่ยาก็พอแล้วครับ เอาละครับมุ่งหน้าเข้าวงต่อนะฮะเอาจริงๆเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะเล่นนอกหมอกนะครับแต่ว่าสถานการณ์พาไปนะครับต่อไปก็คิดวิเคราะห์นะครับว่าจะไปตรงไหนต่อนะฮะถึงจะได้จุด position ที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผมก็จะไปทางตั้งแคมป์นะครับเพราะว่ามันมีสถานที่ที่พออยู่ได้นะครับแต่ถ้าเราไปทางลงตีเหล็กเนี่ยก็มีโอกาสเจอคู่ต่อสู้ได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับคือมันโล่งเกินไปนะฮะอย่างที่2เนี่ยไม่มีที่อยู่นะครับผมก็จะไปทางที่ใกล้ที่สุดแล้วก็อยู่ในสถานที่ที่อยู่ได้นะฮะ เดี๋ยวท้ายเกมผมจะเดินเกมให้แปลกกว่านี้นะครับ ถึงแล้วครับถึงสถานที่ที่พออยู่ได้นะครับจริงๆไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นนอกวงนะครับแต่ว่าเอาฟอร์ดมาเอาไว้แก้ทางคู่ต่อสู้นะครับเอาละครับต่อไปฮะเรามาวิเคราะห์พื้นที่นะครับว่าเราจะไปตรงไหนต่อนะครับถ้าหากว่าไปทางบราซิเลียเนี่ยแน่นอนครับเจอคนแน่ๆฮะเพราะว่ามันเป็นพื้นที่คนนิยมไปอยู่แล้วนะครับถ้าหากว่าผมตรงไปตามเส้นสีขาวเนี่ยเดาไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะมีคนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าผมไปทางโรงตีเหล็กเนี่ยอาจจะรอดได้นะครับเพราะว่าคนที่อยู่โรงตีเหล็กเนี่ยอาจจะเดินเข้าไปที่ทุ่งหญ้าแล้วนะครับงั้นผมก็จะเดินอ้อมไปทางโรงตีเหล็กแล้วเข้าไปที่ทุ่งหญ้าเลยนะครับผมจะไปที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะครับไปครับเราอ้อมเลยนะฮะ อ้อมจนใกล้จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับต่อไปก็รอดูวงสักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าวงกำลังจะบีบนะครับเอาละครับพักดูวงสักหน่อยนะฮะ วงสุดท้ายอยู่ไกลมากนะครับ ต่อไปก็คิดวิเคราะห์นะครับว่าจะเข้าวงยังไงนะครับ ที่แน่ๆเนี่ยด้านหน้ามีคน 100% แน่นอนครับ ถ้าผมไปด้านล่างเนี่ยแน่นอนครับมีคนแน่ๆฮะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่ขึ้นมาจากทางบราซิเลียได้นะครับ และก็สถานที่โล่งเกินไปด้วยนะครับ ถ้าผมตรงไปตามเส้นสีขาวเนี่ยแน่นอนครับเจอคนตามบ้านเลยนะฮะ ถ้าผมขึ้นไปเนี่ยก็ไม่แน่นะครับอาจจะรอดได้นะฮะ เพราะว่าเนินภูเขามันเยอะนะครับ และก็คนบางกลุ่มเนี่ยอาจจะเข้าวงไปแล้วก็ได้นะครับ ตอนที่ผมวิเคราะห์แล้วเนี่ยผมว่าจะอ้อมขึ้นบนนะครับ ไปครับหวังว่าจะเดินเกมถูกนะฮะ ตามที่วิเคราะห์เกมเนี่ยผมก็จะอ้อมตามขอบวงเลยนะครับ นี่ครับ skill ฟอร์ดเอามาใช้ในวงสุดท้ายนะครับ เอาไว้แก้ทางคู่ต่อสู้นะครับ จะได้เดินเกมได้ถูกต้องนะครับ เดินออกนอกวงจะได้ไม่ต้องลังเลนะฮะ บวกกับ skill เอล็อกจะได้วิ่งเข้าวงได้เร็วๆนะครับ ที่แน่ๆคืออย่าลืมเอาแม็กซิมมาด้วยนะครับ จะได้สัมพันธ์กับ skill ของฟอร์ดนะฮะ โอเคฮะ เข้าวงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินเกมได้สวยงามนะครับ ต่อไปก็หาจุด position ที่ได้เปรียบนะครับ ก็วงสุดท้ายแล้วก็เอาตัวเองให้รอดก็พอนะครับ rank ตอนนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ก็จะมีคนเก่งๆ และมีฝีมือเยอะมากเลยครับ บอกเลยครับว่ารอดยากฮะไม่มีไอ้วอลครับคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับ ยังไม่จบนะครับ เหลือท้ายคลิปต่ออีกนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องหา position ล่วงหน้านะครับ สมมติว่าวงมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราอยู่นอกวงนะฮะแล้วเราคิดจะเข้าวงล่วงหน้านะฮะอย่างแรกเลยนะครับ เราไปโฟกัสที่วงก่อนนะฮะพอโฟกัสที่วงแล้วเนี่ยเราไปโฟกัสที่บ้านครับบ้านหลังไหนอยู่ขอบวงและอยู่ในวงนะครับเราไปยึดจุดนั้นล่วงหน้าก่อนเลยก็ได้นะครับจุดที่อยู่ได้ของวงนี้ก็คือที่จอดรถของบ้านหลังคารั่วนะครับและบ้านกลางด้านล่างนะครับจุดที่อยู่ได้นะครับเราต้องอยู่จุดที่แบบเราอยู่ได้ก่อนนะครับแล้วค่อยคิดอีกทีนะฮะแต่ถ้าจุดที่ได้เปรียบจริงๆเนี่ยคือบ้านกลางนะครับแล้วก็โรงเรียนนะครับไม่รู้ว่าเรียกโรงเรียนหรือเปล่านะฮะแล้วก็บ้านไม้แถวๆนี้นะครับแต่ว่าผมไม่ไปฝั่งนั้นนะครับผมกลัวว่าจะมีคนจากบ้านกลางขึ้นมานะครับถ้าหากว่าเราได้จุด position ที่คิดว่าตัวเองรอดแล้วเนี่ยเราเข้าวงก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยมาคิดอีกทีนะครับ นี่ครับที่จอดรถของมันรั่วนะฮะผมก็จะอยู่สักพักนะครับแล้วก็คอยคิดนะครับว่าจุด position ตรงไหนต่อไปถึงจะได้เปรียบนะครับ วงมาแล้วนะครับ ต่อไปก็มาคิดนะครับว่าจุด position ตรงไหนได้เปรียบจริงๆนะครับ จุดแรกเลยนะครับ บ้านกลางนะฮะ จุดที่ 2 คือบ้านไม้นะครับ ถ้าผมลงไปทางบ้าน L เนี่ยอาจจะเจอคู่ต่อสู้ได้นะครับ เพราะว่ามีจุดแคมป์นะครับ ผมก็จะไปบ้านกลางนะครับ ถ้ามีคนเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ดูเหมือนว่าบ้านกลางจะมีคนนะครับ แล้วก็บ้านฟาร์มพวกนี้ก็มีคนนะครับ ก็ถูกยึดจุดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็คิดนะครับว่าเราจะอยู่ตรงไหนถึงจะอยู่รอดนะครับ แต่ว่าชั้น 1 บ้านกลางเนี่ยอยู่ได้นะครับ แต่ว่าชั้น2เนี่ยมีคู่ต่อสู้ยึดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็โดนยิงจากด้านบนชั้น2นะฮะ คนที่ได้เปรียบที่สุดก็คือบ้านกลางนะครับ ตอนนี้ฮะ แต่อย่างน้อยก็อยู่ชั้น 1 ได้อยู่นะครับ จากนั้นก็รอจังหวะเดินเกมนะครับ ก่อนที่จะเข้าวงสุดท้ายเนี่ยเราต้องหาจุดที่แบบสถานที่ที่แบบกันกระสุนได้นะครับ นี่ครับบ้านไม้อยู่ได้แป๊บหนึ่งครับ แต่ว่าบ้านกลางอาจจะโดนกินแล้วครับ แต่เป็นอะไรที่โคตรบังเอิญเลยครับ เจอคู่ต่อสู้ดักยิงนะฮะ ผมก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับ จังหวะนี้ฮะ นี่ครับบ้านไม้ตรงนี้ฮะอยู่ได้ชั่วคราวเลยครับ และก็ก้อนหินตรงนี้ครับอยู่ได้ฮะ ก็ปัจจุบันเกมยังตึงอยู่นะครับ ผมก็ไม่จริงจังแรงสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะฮะ ก็เลยลงคลิปช้านิดนึงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนเลยฮะ